สวัสดีครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark3 Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดเนาะก็เป็นประจำเลยนะครับที่เราจะมาพบกันกับรายการหุ้นการบ้านรายสัปดาห์นั่นเองนะครับประจำวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ ก็สำหรับรายการนี้นะครับก็จะเป็นรายการที่เราจะคัดหุ้นการบ้านมาให้เพื่อนๆนะครับได้ทำการบ้านกันตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับโดยที่จะมีอาจจะมีแค่ไม่กี่ตัวเนาะแต่ว่าเราจะเน้นการวางแผนเป็นหลักนะครับแล้วก็จะมาดูว่าพอครบ1เดือนนะครับหุ้นการบ้านที่เราให้มาเนี่ย performance เขาเป็นยังไงเนาะใครที่ได้ ตัวไหนนะครับแล้วก็ พอครบ1เดือนเราทำกำไรกับมันได้เท่าไหร่ตัวเนี้ยจะบอกหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะเหลืออีกแค่1สัปดาห์นะครับก็มาดูกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มตัวแรกนะครับตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว STEC นะครับตัว STEC เนี่ย จะเห็นว่าในสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ให้ไว้เนาะก็ จะอยู่ในช่วงนี้นะครับเขาทิ้งลงมาเนี่ย ตรงนี้ทิ้งลงมา ถ้าเป็นตามหลักเนี่ยถือว่าเสียทรงนะครับจะเห็นว่ามาร์คเอาออกจาก favorite ไปแล้ว เนาะ ก็คือพอแค่นี้แต่ถ้าเขาขึ้นเนี่ยครับเขาเลือกเห็นไหมครับทั้งสัปดาห์เนี่ยเลือกขึ้นมา ถ้ายังเลือกขึ้นมาอย่างนี้ รอเขาพักฐานดีกว่าแต่ ถ้าในมุม ถือว่าน่าสนใจหรือยังแบบนี้น่าสนใจแล้วครับมามองว่าเขากลับตัวแล้วนะครับ ก็วิธีการเล่นนะครับสำหรับตัวนี้เนาะในสัปดาห์วันที่ 15-19 นะครับเราจะเล่นกันยังไง นะครับก็ ตัวนี้ ขออนุญาตนะครับให้ ตั้งแนวรับไว้ที่ตรงนี้นะครับ 13.5 ตรงนี้เป็นแนวรับนะ stop loss คือ 12.9 นะครับส่วนแนวต้านคือ 14.3 ถามว่าคนที่มีของอยู่ตั้งแต่เพราะว่า ถ้านับจากวันที่เราเล่นนะครับวันที่1เดี๋ยวนะให้ดูเนาะวันที่1เราเล่นกันช่วงนี้ นะครับพอมันหลุดตรงนี้เราก็คัดออกไปเนาะ ทีเนี้ยเราจะมาวางแผนใหม่นะครับในสัปดาห์นี้ ก็รอเขาย่อครับถ้าย่อน่าสนใจแต่ถ้าไม่ย่อก็ปล่อยผ่านเนาะตัวนี้ให้เป็นสีส้มนะครับรอเขาย่อ โอเค STEC ก็ งบประมาณของ STEC ยังไม่ออกนะครับสัปดาห์หน้าเนาะงบประมาณออกแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาดูกันอีกทีนึงว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะยังถือต่อไหมนะครับสำหรับตัว STEC ก็ลองดูนะครับ อย่างนี้ถ้าเป็นมุมมาร์คถือว่า ให้ไปต่อนะทั้งที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพอแค่นี้กับตัวนี้แล้วนะ แต่สัปดาห์นี้ถือว่าลองเล่นดูได้นะครับ ตัวถัดมา WHA เนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนาะที่ เชื่อว่าหลายคนน่าจะสนใจนะครับในตัวนี้ เพราะว่า1คือ มันก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบ ที่เราให้ไว้เนี่ย แล้วก็มาตัวเนี้ยมามีของอยู่นะครับในช่วง3.38 บาทนี่แหละ แล้วก็อาจจะรอไป take ที่3.50 บาทเดี๋ยวรอดูก่อนว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่มีของถามว่าน่าสนใจไหมตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วนะก็ลองดูนะครับ อันเนี้ย ถ้าเป็นมุมของมานะถือว่าน่าสนใจ เชื่อว่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย น่าจะขยับขึ้นไปได้นะครับสำหรับตัว WHA ขออย่างเดียวครับน้ำอย่าท่วมนะครับตัว WHA เนี่ย ถ้าน้ำยังไม่ท่วมอย่างนี้น่าสนใจครับ ลองดูเนาะให้ไปต่อนะครับสำหรับ WHA ตัวถัดมาครับ BEM BEM เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าคนที่ได้ของ พร้อมกันกับมานะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย สัปดาห์นี้เราเตรียม take profit เลยนะครับใกล้ถึงแล้วจุดที่เขาต้อง take เนาะ ก็ลองดูนะครับมัน อย่างที่บอกครับมันช่วงนี้เวลาเล่นเล่นนะครับอาจจะเล่นในระยะสั้นเนาะไม่มีตัวไหนที่แนะนำให้ถือยาวเลยนะเล่นระยะสั้นแล้วก็ขายทำกำไร นะครับ สำหรับตัว BEM เนี่ย คนที่ยังไม่มีของนะครับอันนี้ไม่อยากให้เข้าเท่าไหร่แล้วเนาะแต่ถ้าคนที่ได้ของพร้อมมาร์กนะก็รอไปขายที่ 9.25 บาท เนี่ยไปขายพร้อมกัน นะครับแล้วก็ถ้าหลุด 8.75 อันนี้เราคัดแน่นอนแต่สัญญาณตอนนี้ถือว่าดีมากนะครับทุกอย่างเนี่ยดีหมดเนาะรอแค่งบประกาศในสัปดาห์หน้านะครับก็ยังให้ไปต่อนะครับสำหรับตัว BEM เนาะ ตัวถัดมาครับ BTS BTS เป็นยังไง BTS ลงมา อยู่ในจุดแนวรับเราเนี่ยกี่วันเกือบทุกวันเลยนะครับมาถึงแนวรับเนี่ยถ้าคนที่ยังไม่มีของเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ต้องมีของแล้วนะ ถ้ามีของแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเทคกันที่ 9.8 นะครับ เนาะกินไม่เยอะครับแต่ว่าเน้นระยะสั้นเนาะแล้ววางแผนไปเรื่อยๆครับทุกสัปดาห์อยู่แล้วเรามีหุ้นให้ทุกสัปดาห์เนาะก็ลองดูแต่ตัว BTS เนี่ยถ้าคนที่ยังไม่มีของก็รอย่อมาถึง 9.6 ครับแล้วก็รอไปเทคกันที่ 9.8 นะครับอันเนี้ยเป็นจุดที่เล่นกันง่ายๆเนาะ ไม่ต้องอะไรซับซ้อนมากนะครับเล่นตามแผนที่เราวางไว้แค่นั้น ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถ้าเราเล่นหุ้นโดยที่เรายังได้กำไรอยู่ตัวนี้ถือว่าโชคดีนะต่อให้ขายหมูไป ก็อย่าไปใส่ใจครับมีหุ้นอีกเป็นร้อยๆตัวให้เราได้เล่นนะครับ โอเค BTS ก็ยังให้ไปต่อครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัว ORI นะครับ ORI เนี่ยลงมายืนนะครับลงมายืนในแนวรับ แล้วก็เป็นแนวรับที่น่าสนใจด้วยนะเพราะว่า สุดท้ายกลับมายืน สัญญาณแบบนี้บ่งบอกถึงอะไรนะครับสัญญาณแบบนี้บ่งบอกถึงว่าตัว ORI เนี่ย เขาลงมาย่อ ให้เราได้รับนะครับแต่มีข้อแม้นะมีข้อแม้ เหตุผลที่มาร์คบอกว่ามีข้อแม้เพราะว่า ORI ครับเขาอยู่ในกรอบตรงเนี้ยจะเห็นกรอบที่มาร์คไฮไลท์ไว้อะเขาอยู่ไว้นานมากเลย ตั้งหลายวันนะครับ มันทำให้เขาอาจจะลงมายืนในเส้นเดิมนะครับ ก็คือ 10 จุดกว่าๆนี่แหละ แต่ว่าตอนที่มาร์คได้ของสำหรับตัว ORI นะครับ มาร์คจะได้ในช่วงนี้ครับ ประมาณ 10 บาท 11 บาทประมาณเนี้ย เพราะว่าตัว ORI ครับ เวลาต่ำกว่า 11 บาท ถือว่าน่าสนใจทันที เพราะว่า พื้นฐานเขาจะอยู่ที่ประมาณ 10.9 นะครับ ราคา fair value ของเขาเนาะ ดังนั้นเขาขึ้นมายืนเหนือ 11 บาท อย่างเงี้ย มันก็แสดงว่า ก็อาจจะมีการทำกำไรออกมาเนี่ย อันนี้ไม่แปลกนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับตัว ORI สำหรับมาร์คตัว ORI เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ในหุ้นพวกอสังหานะ ในการซื้อขายนะครับ ลองดู ก็ ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะครับ 11.5 เนี่ยเป็นแนวรับเลยที่ให้ไว้เนาะ แต่ถ้าหลุด 10.8 ตัวนี้ต้อง cut ทิ้งเท่านั้นนะ เพราะว่าเขาจะลงไปเล่นในกรอบล่างแทนนะครับ มันมีอยู่ 2 กรอบนะครับสำหรับตัว ORI ลองดูนะครับ แต่ถ้าคนที่มีของแล้วรอ 12.4 ครับ เดี๋ยวขายพร้อมกันนะครับ ตัวถัดมาครับ BAM ตัว BAM นั่นเองเนาะ ตัว BAM เนี่ยก็ จะเห็นว่ามาร์คให้ไว้ที่ครั้งที่แล้วเนาะ แล้วก็เขาลงมาหลุด stop loss ไหม เชื่อว่าหลายคนบอกว่ายังไม่หลุดถูกไหม เพราะว่า stop loss เราให้ไว้ที่ 18.2 เนาะ พอไม่หลุด stop loss ครับเขาเด้งกลับขึ้นไปแล้วดูดิ พองบออก อันนี้งบยังไม่ขึ้น แต่งบ Q ของ BAM ออกแล้วก็คือโตขึ้นประมาณ 50% นะครับ เทียบ Q on Q นะ ก็คือ quarter ต่อ quarter เนาะ ถ้าแบบนี้สำหรับตัว BAM ถามว่า มาไม่มีของต้องพูดอย่างนี้ เพราะว่าคือ 1 คือมันใกล้ใกล้ stop loss มากแล้วมาเฝ้าไม่หมดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ของเนาะ แต่ถ้าคนที่มีของแล้วอันเนี้ย ยินดีด้วยครับ ถือว่าได้ของที่ราคาค่อนข้าง ถูกนะครับ เพราะว่า 18 บาทเนี่ยเป็นราคาถูกมากนะครับสำหรับตัว BAM แต่ BAM ขึ้นมายืนเหนือ 20 บาทแล้วสำหรับมุมมองของมาร์คตัวเนี้ย ถ้าเป็นคนที่มีของแนะนำให้ take profit นะ ถ้าแบบนี้นะครับมาร์คขอให้รอย่อ นะครับ แต่ถามว่าให้ไปต่อไหม อย่างเงี้ยถือว่าให้ไปต่อครับ แต่แค่รอย่อ แล้วก็ขออนุญาตนะครับ ยกแนวรับขึ้นมาที่ 19.4 เนาะ stop loss ก็คือขอเป็น gap นี้เลย นะครับ ก็คือตรงนี้ 19.1 นะครับ ส่วน แนวต้านอยู่ที่ 21 บาทนะครับ ถ้าคนที่ยังไม่มีของและอยากจะลองเล่นเนาะ รอย่อลงมาก่อน แต่ถ้าคนที่มีของแล้ว แนะนำว่าสัปดาห์หน้าต้อง take นะครับ ก็คือ take profit หรือว่าขายเพื่อทำกำไร แล้วก็ไปเล่นตัวอื่นเนาะ โอเค ตัวถัดมาครับ LH นะครับ LH ก็สวยๆนะครับ อย่างนี้สวยแม่สวยเลยนะครับ ขึ้นไปแบบ ถ้าใครฟังตั้งแต่คลิปแรกๆอ่ะมาจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ ขึ้นขึ้นเยอะขึ้นน้อยลงน้อยนะครับ แต่ขึ้นนะ ไม่ใช่ไม่ขึ้นนะครับ ก็ใกล้ถึง stop loss แล้วนะ ใครที่มีของพอมาร์กเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 8.5 นะครับเป็น แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขายที่ 8.75 กันเนาะ ส่วนคนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าเขาย่อลงมาในกรอบก็ ก็รอดูแต่ว่า ถ้าคนที่ยังไม่มีของเนี่ยแนะนำนะครับ ให้ไปหาตัวใหม่เลยเพราะว่า1คือเขาใกล้ถึงแนวต้านสำคัญของเขาแล้วนะ ที่ 8.75 เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญแต่ถ้าเขาทะลุแล้วไปยืนอยู่ข้างบนได้สัก 2-3 วันเนี่ยอันนี้น่าสนใจ ค่อยวางแผนกันใหม่เนาะ โอเคนะครับก็ตัว LH ยังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจคล้ายๆกับ ORI เนาะในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ ก็อันนี้เรามีของแล้วของนี้เป็นสีแดงนะครับ TACC เป็นยังไงบ้างนะครับ TACC เนี่ยลงมาถึงแนวรับเราในสัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่หลุด stop loss เนาะลงมายืนเกือบแล้ว นะครับเกือบเสียทรงแต่สุดท้ายไม่เสียทรงยังขึ้นไปยืนได้อันเนี้ยถือว่า คนที่มีของก็โชคดีนะครับแต่มาร์คไม่ได้ซื้ออย่างที่บอกเนาะมาร์คเฝ้าไม่กี่ตัว ก็ถ้าเพื่อนๆตัวไหนที่เฝ้าตัวนี้อยู่ก็ยินดีด้วยครับก็คุณได้ของในราคาที่มันค่อนข้างโอเค เนาะแต่ว่าใกล้ถึงแนวต้านแล้วครับก็ถ้าถึง 8.25 ให้ take profit ออกไปก่อนนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงเขาเลือกย่อลงมาตรงเนี้ยเป็นแนวรับให้กับคนที่อยากจะลองเล่นนะครับที่ 7.80 เนาะ stop loss คือ 7.55 เหมือนเดิมนะถ้าหลุดตรงนี้ต้องปล่อย นะครับสำหรับตัว TACC ตัวนี้มาถือว่าให้ไปต่อนะครับ ตัวถัดมาครับ ก็คือตัว OTO นั่นเองนะครับหรือว่าตัว one to one นะครับ one to one เนาะอย่างที่มาบอกว่ามันยังเป็นขาขึ้นแล้วก็เขาย่อลงมาตรงเนี้ยโอ้หลายคนทิ้งเลยเทกันไปแบบเทกระจาดอ่ะเพราะว่ากลัวนะครับกลัวที่จะลงเนาะ แต่ว่าถ้าอย่างที่บอกถ้ายังไม่หลุด stop loss อย่างนี้เราก็ยังไม่สนใจนะครับ ก็ตอนนั้น stop loss มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับก็คือยังไม่หลุดเนาะเขาก็กลับขึ้นไปยืนที่เดิม ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ยมารอข้างล่างเลยครับ 11.5 เนี่ย เชื่อว่าน่าจะมาให้รับนะครับ 11.5 แล้วก็รอไปขายที่ 14.8 เนาะ เหตุผลทำไมถึงให้ไปขายตรงนู้นนะครับเพราะว่า1คือ ถ้าเขาขึ้นไปมันเป็น all time high อยู่แล้วแหละแต่ทีเนี้ย ไม่อยากให้ขึ้นเราตั้งไว้สูงอ่ะเพราะว่ามันอาจจะขึ้นไปไม่ได้ไม่เยอะเนาะเพราะมันมาไกลมากแล้วอ่ะ พูดเลยนะครับสำหรับตัวนี้มาไกลมากแล้วระวัง แต่ในมุมมองของม้านะถ้าตัวนี้ม้าขอแบบ เปลี่ยนเป็นสีส้มเลยเพราะว่าเขาเชื่อว่าย่อแน่นอนนะครับ ถ้ามันมีแรงออกมาขนาดเนี้ยแล้วก็สัญญาณการทิ้งตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะ อ่ะไปดู VP ของเขาเนี่ยแล้วก็ตัว VP อ่ะมันมากองกันอยู่ข้างล่าง นะครับอยู่ช่องเนี้ยกรอบล่าง เดี๋ยวเรามารอเล่นข้างล่างกันดีกว่า เนาะเพย์แบบ safe safe เลย นะครับแต่ถ้าคนที่มีของอยู่นะครับได้ของมาแล้วก็แนะนำให้ take profit ออกไปก่อนนะครับสำหรับตัว OTO เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หุ้นการบ้านรายสัปดาห์ของเรานะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับก็จะได้หุ้นไปดูเนาะว่า ทั้งประมาณเนี่ยตอนนี้ประมาณ 8-9 ตัวเนี่ยไปดูว่าตัวไหนที่เราสนใจเนาะก็เฝ้ากันทั้งสัปดาห์เลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เฝ้าทุกตัวนะให้เลือกเฉพาะตัวที่เราสนใจนะครับ มาขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนที่สนใจหุ้นที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับมาก็ให้เนี่ยไปเลยเนี่ยมี STEC นะครับ มี จริงๆ Land and House ตัวนี้ก็เป็นนะครับในตัวหนึ่งเนาะแต่ ถ้าคนที่สนใจเกี่ยวกับหุ้นเปิดเมืองนะครับก็จะเป็นพวกนี้ครับ BA BEM BTS นะครับ หรือแม้กระทั่ง BAM ก็ตามก็เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับเปิดเมืองทั้งนั้นเนาะ พวกการเงินพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โลจิสติกก็มีตัวเดียวนะครับก็คือ WHA เนาะส่วนหุ้นอสังหานะครับก็จะมี2ตัวนะครับก็คือตัวที่เป็น ORI กับตัว Land and House นะครับส่วนTACC เนี่ยเขาก็จะเป็นหุ้นที่ All Cafe นะครับ All Cafe ที่อยู่ใน 7-Eleven ถ้าใครที่ชื่นชอบกาแฟนะครับแล้วก็ กินกาแฟบ่อยๆหรือว่ากินขนมที่อยู่ในเซเว่นนะครับก็ดูตัวนี้เป็นหลักนะครับส่วน OTO ตัวนี้ เป็นหุ้นอะไรรู้ไหมครับเป็นหุ้น call center นะครับถ้าเราแบบโทรหา call center บ่อยๆนะครับเขาก็จะได้ผลประโยชน์แต่จริงๆผลประโยชน์ของเขาคือ เขาเนี่ย ไปให้บริการกับบริษัทอื่นๆนะครับแล้วก็เก็บพวกค่าคอมมิชชั่นเก็บ log backlog เก็บอะไรต่างๆที่เป็นพวกข้อมูลของลูกค้านะครับเพื่อที่จะนำข้อมูลพวกนี้ ไปประกอบเป็นรายงานแล้วก็ ทำให้กับบริษัทนั่นเองเนาะ ก็ลองดูนะครับจริงๆเป็นหุ้นที่ดีแล้วก็น่าสนใจนะครับแต่ที่ม้าไม่ได้ลงในตัว PE หรือว่าตัวงบเพราะว่าส่วนหนึ่งคือหุ้นพวกนี้ มาร์คมองแล้วนะครับว่าคือ PE เขาไม่ได้สูงมาก แล้วก็ PBV ก็โอเค แต่ติดอยู่อย่างเดียวครับคือ ตัว Market Cap ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวนี้ก็ยัง ก็รอดูกันต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นการบ้านรายสัปดาห์ประจำวันที่15ถึงวันที่19พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Mark3 Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mark นะตอนนี้ก็เรามาถึง29 Subscribe กันแล้ว นะครับก็ EP นี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ